กรมอนามัยแนะเลี่ยงอาหารค้างคืน ต้มตุ๋นนานเกิน สี่ ชั่วโมง ทำคุณค่าอาหารลด กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แนะเลี่ยงอาหารค้างคืน หรือต้มตุ๋นเป็นเวลานานเกิน สี่ ชั่วโมงขึ้นไป มีโอกาสทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลง แนะปรุงประกอบอาหารในปริมาณพอดี และกินร่วมกับอาหารชนิดอื่น เช่น กินกับผักสด และกินกับผลไม้ทุกมื้ออาหาร หรือกินในปริมาณที่น้อยลงลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า ประชาชนที่ซื้ออาหารสำเร็จรูป หรือปรุงประกอบอาหารในปริมาณที่มาก เมื่อกินไม่หมด นำไปเก็บไว้ในตู้เย็น และนำไปอุ่นกินในมื้อต่อไป ซึ่งอาหารที่มีการอุ่นบ่อยๆ หรือต้มตุ๋นเป็นระยะเวลานานเกิน สี่ ชั่วโมงขึ้นไป จะมีโอกาสทำให้คุณค่าทางด้านโภชนาการลดลง จึงควรปรุงอาหารแต่พอกินในแต่ละมื้อและอาหารที่ปรุงสุกใหม่ คุณค่าทางโภชนาการจะมีมากกว่าอาหารที่ผ่านการอุ่นหลายๆครั้ง รวมไปถึงร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ จะต้องนำอาหารมาอุ่นทุก สอง ชั่วโมง โดยเฉพาะอาหารประเภทเป็ดพะโล้ ห่านพะโล้ หมูสามชั้น ในขณะปรุงจะมีการเคี่ยวด้วยน้ำตาล เพื่อรสชาติที่อร่อย แต่ข้อควรระวังคือ เมื่อโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถูกความร้อนจากการเคี่ยว และต้มตุ๋นเป็นเวลานาน เช่น ต้มจับฉ่าย อาหารจำพวกนี้ พบสารที่เป็นสารที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ สำหรับอาหารประเภทผักสด ผัดผัก ผักลวก นึ่ง ต้ม ไม่ควรเก็บไว้กินในมื้อต่อไป เพราะจะทำให้คุณค่าทางโภชนาการของผักลดลงเช่นเดียวกัน หากมีการเก็บรักษาไม่ดีพอ อุณหภูมิในการเก็บไม่เหมาะสม จุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนระหว่างเก็บก็จะทำให้ท้องเสียได้ การกินเนื้อแดงมากๆ จะมีแนวโน้มทำให้การกินผักและผลไม้ลดลง ทำให้เกิดอนุมูลอิสระเมื่อเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งบางชนิด ดังนั้นจึงควรกินผักสดเป็นประจำ อย่างน้อยมื้อละสองทัพพี เพราะในผักมีวิตามิน แร่ธาตุ ใยอาหาร รวมทั้งสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกาย ส่วนการกินอาหารประเภทกะทิค้างคืน ที่มีส่วนประกอบเป็นเนื้อสัตว์ หากเก็บรักษาไม่ดีพอ หรืออุ่นด้วยความร้อนไม่ทั่วถึง อาจทำให้เน่าเสียได้